ธรรมะตามฮอยอีสาน ตอนที่สามสิบสอง
เป็นหยังบางคนถึงชอบเก็บเอาความทุกข์มาขังไว้ในใจให้เจ็บปวดใจ เช่นผู้หญิงคนหนึ่งลูกชายของเขาเสียชีวิตเมื่อตอนอายุประมาณสิบเจ็ดปี เวลาผ่านไปสี่ปีเขาก็ยังเป็นทุกข์ นี่แหละเขาเรียกว่ามีความทุกข์ทางใจ คนเป็นแม่คนนี้เขาบอกกับผู้บรรยายว่าทุกครั้งที่นึกถึงลูกคนนี้ตอนใด เหมือนหัวใจของแม่นี่แตกสลายทุกครั้ง ลูกชายคนนี้เขาเป็นคนมีจิตใจดี เชื่อฟังพ่อแม่ บ่เคยเฮ็ดให้พ่อแม่เสียใจ ลูกชายเรียนจบได้ไปทำงานที่กรุงเทพ ก่อนนอนสิโทรถามแม่ ว่ากินข้าวหรือยัง เหนื่อยบ่ ฮักแม่เด้อ อย่าทำงานหนักหลาย ปีใหม่ก็จะกลับแล้ว ทุกครั้งที่กลับมาเยี่ยมพ่อกับแม่ จะซื้อเสื้อผ้าสวยๆมาฝากพ่อกับแม่และก็น้องชายของเขาเสมอ แม่คนนี้มีความสุขภูมิใจที่ได้มีลูกชายที่น่ารักและก็เป็นคนดี และแล้วความทุกข์ที่สุดก็มาถึงเมื่อลูกชายสุดที่รักของเขา กลับมาหาแม่ในช่วงเทศกาลปีใหม่หลังจากฉลองปีใหม่เสร็จแล้ว เขาก็ได้ขับรถบิ๊กไบค์เพื่อจะไปซื้อกับข้าวให้ครอบครัว จากนั้นก็ประสบอุบัติเหตุเสียหลักแหกโค้ง ลูกชายคนนี้ก็ได้เสียชีวิตในเวลาต่อมา บ่ต้องบอกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยจะเสียใจขนาดไหน ทุกคนที่เกิดมาในโลกใบนี้บ่ว่าสิเป็นคนหรือว่าสัตว์ ล้วนต้องพลัดพรากจากของที่รักที่พอใจทั้งนั้น บ่จากเป็นก็ต้องจากตาย ถ้าไผบ่เจอกับเจ้าของ ก็คงสิบ่เข้าใจความเจ็บปวดของคนเป็นแม่เป็นพ่อคนนี้ แต่ว่าในความเป็นจริงเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี เมื่อเฮามีสิ่งใดก็ตามสิ่งนั้นก็จะค่อยๆจากค่อยๆหายไปเรื่อยๆตามกาลเวลา ให้ให้เฮาเข้าใจความจริงว่าบ่มื้อใดมื้อหนึ่งคนเป็นแม่ก็ต้องจากลูกและคนลูกที่เป็นลูกก็ต้องจากพ่อกับแม่ไป ถ้าคนที่เข้าใจธรรมะหรือธรรมศาสตร์ของชีวิตจะทุกข์น้อยลงแล้วก็บ่ทุกข์เลย เปรียบเหมือนช่างที่ตอกเสาเข็มยาวสิบแปดศอกแล้วก็ฝังลงไว้ในดินเก้าศอก ถึงแม้ว่าจะเจอลมพายุพัดกระหน่ำแรงขนาดใดก็บ่สามารถที่จะพัดหรือว่าโค่นล้มเสาเข็มเนี่ยให้ล้มลงได้ ฉันใดก็ฉันนั้นเอ่อให้เฮาทั้งหลายเนี่ยหรือว่าคนที่ยังมีความทุกข์ในเรื่องนี้ให้เข้าใจว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องของวิบากกรรมและบุญวาสนาที่เฮาได้เคยสะสมมาบ่รู้จบสิ้น อย่างน้อยเฮาก็ยังโชคดีที่ได้เกิดมาเป็นคนสร้างคุณงามความดีในชาตินี้ ผู้บรรยายขอส่งกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลังทุกข์ให้มีกำลังใจหนักแน่นบ่หวั่นไหวต่อลมลมแรงและอุปสรรคดังแท่งเสาเข็มดังที่ได้กล่าวมาขอเจริญพรและขออนุโมทนาบุญกับเจ้าของเรื่องที่มีความทุกข์ใจเพื่อทำให้สร้างเป็นธรรมะตามฮอยอีสานหากผิดพลาดประการใดผู้จัดทำขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยจงทำปัจจุบันให้มีคุณค่าที่สุดเพราะชีวิตนี้น้อยหลายสร้างสรรค์ธรรมะเป็นทานโดยวังสะปีติสมณเณรนุชิตศิดาอ่อนผู้ช่วยอุทยานทุ่งจริยธรรมไพบูลย์พูนสุขจังหวัดร้อยเอ็ดสามารถติดตามทาง YouTube ชื่อเรื่องธรรมะตามฮอยอีสานและเพจอุทยานทุ่งจริยธรรมไพบูลย์พูนสุข